เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับเกิดเหตุไฟไหม้ใหญ่ 2 จุด จุดแรกอยู่ที่ลาดกระบังในพื้นที่กรุงเทพครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่ที่แพร่กษาสมุทรปราการ จุดแรกเป็นอาคารเก็บอุปกรณ์ประกอบรถยนต์ที่มีสารทินเนอร์เก็บอยู่ด้านในจำนวนมาก แล้วก็มีรายงานด้วยว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ตอนนี้ อาคารบางจุดบางส่วนเริ่มทรุดตัวแล้วนะครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนช่วงตี 5ที่ผ่านมานะครับเป็นบริษัท Carry Boy ครับบริษัทที่ประกอบชิ้นส่วนรถยนต์นะครับในพื้นที่เขตลาดกระบัง เจ้าหน้าที่เขาพยายามที่จะระดมรถน้ำนะครับฉีดสกัดเข้าไปในพื้นที่หลังจากที่ได้รับแจ้งว่าบริเวณอาคารแห่งนี้ได้รับไฟไหม้นะครับซึ่งพอเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับมีอาคารทั้งหมด 5 ชั้นด้วยกัน แล้วก็ลุกไหม้อยู่ที่บริเวณชั้น 3 ซึ่งเป็น ชุดพื้นที่เก็บอุปกรณ์ประกอบรถยนต์ที่มีสารทินเนอร์อยู่ในพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มีรถยนต์ที่อยู่ระหว่างการประกอบเก็บอยู่ในพื้นที่ชั้น 3 ด้วย ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะคุณเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงด้วยกัน กว่าที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ก็คือเริ่มไหม้เนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณตี 5แล้วก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ตอน
ค่ะ
8 โมงเช้านะครับแต่ว่าหลังจากที่ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้เจ้าหน้าที่ก็พบว่าบางส่วนของตัวอาคารครับที่บริเวณชั้น 4 ชั้น 3 และชั้น 2 เริ่มทรุดตัวครับทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการเข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่ามีความเสียหายเป็นวงกว้างแต่ว่าเคราะห์ดีตรงที่เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดค้างอยู่ภายในอาคารส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับโดยมีท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยรีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุซึ่งผู้ว่าก็บอกว่า ในช่วงนี้เนี่ยอากาศในกรุงเทพมหานครปิดแล้วเหตุการณ์ตรงจุดนี้ที่ลาดกระบังมันเป็นเหตุการณ์ใหญ่อะ
ค่ะ
มันยิ่งไปซ้ำเติมนะครับสถานการณ์เรื่องของฝุ่นพิษในพื้นที่กรุงเทพมหานครให้มันหนาแน่นขึ้นไปอีกกับคุณหน่อยแน่
คือคุณชัชชาติบอกแบบนี้ว่าฝุ่นควันบริเวณที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ยสูง 65 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนั่นหมายความว่าก็ทำให้มีฝุ่นพิษเพิ่มขึ้นมาด้วยนี่คือภาพตอนที่ท่านผู้ว่าชัชชาติลงพื้นที่ไปนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วจุดเกิดเหตุจุดนี้นะคะรายงานตอนที่ดิฉันได้รับรายงานเบื้องต้นในตอนต้นชั่วโมงนะเห็นว่าความเสียหายเนี่ยคาดว่าไม่ต่ำกว่า150ล้านบาท
ฮะ โอ้โห
จากเจ้าของแครี่บอยประเด็นอยู่ที่ว่า150ล้านบาทโรงงานไม่ได้ทำประกันภัยเอาไว้ด้วยนะคะ
ครับ โอ้โหสำคัญตรงนี้เลย
เนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีรถยนต์ที่ประกอบกันอยู่เนี่ยชั้นหนึ่ง10 ถึง 20 คันแล้วเมื่อสักครู่ที่คุณรายงานว่าอาคารใกล้จะพังถล่มลงมาทรุดตัวใช่ไหม
เริ่มทรุดตัวลงมาแล้วใช่
อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเดี๋ยวต้องรอทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสาเหตุอีกครั้งนะคะส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่เป็นไฟไหม้เกิดเหตุเนี่ยบริเวณโกดังชั้นเดียว จุดนี้ก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีค่ะเพราะว่าใช้เก็บและผลิตไม้อัดแท่ง
ครับ โอ้โห
เมื่อสักครู่ทินเนอร์
เป็นทินเนอร์เป็นพวกอุปกรณ์รถยนต์
อันนี้ไม้อัดแท่งค่ะอยู่ในซอยสายลมถนนบางพลีตำรุตำบลแพร่กษาใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการเนี่ยเพลิงโหมลุกไหม้เลยนะคะกองที่เห็นก็เป็นไม้อัดแท่งทั้งนั้นเจ้าหน้าที่รีบประสานเลยรถน้ำจากหลายพื้นที่รวมกว่า10คันเข้ามาฉีดน้ำเพราะว่าไฟโหมลุกไหม้เศษไม้ในโกดังค่ะแล้วก็ลุกลามออกมาไหม้เศษไม้ที่อยู่ข้างโกดังด้วยเกิดควันไฟคละคลุ้งไปทั่ว
ครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้หัวฉีดดับเพลิงทั้งหมด6หัวฉีดก็เรียกว่าโอ้โหระดมกันเข้าไปแล้วนะคะจนในที่สุด
มันไม่พอ
ก็ยังไม่พอเพราะว่า เศษไม้เนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีและที่สำคัญอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งคือตรงจุดนี้ค่ะไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติที่ใกล้เคียงเลยค่ะเพราะฉะนั้นน้ำที่ใช้เนี่ยมาจากรถดับเพลิงเท่านั้นก็เลยทำให้น้ำมีไม่เพียงพอค่ะ
ครับ คือเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่า2ชั่วโมงนะครับจึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ส่วนสาเหตุพนักงานโกดังที่เห็นเหตุการณ์นะครับคนแรกเนี่ยก็บอกว่ายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าพอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยก็ได้ยินเสียงระเบิดพอเปิดประตูเข้าไปก็พบว่า ไฟไหม้โกดังทั้งหมดแล้วนะครับนี่เรียกว่าเป็น2เหตุการณ์ใหญ่ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้แน่นอนว่านอกจากความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเพลิงไหม้แล้วนะครับมันส่งผลให้สภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลอย่างสมุทรปราการเนี่ย ซ้ำเติมให้สถานการณ์เนี่ยมันหนักขึ้นไปอีกนะคุณหน่อยแน่